สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ วันนี้ช้า5 นาที ฮาเลลูยา อธิษฐานก่อนค่ะสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้ง24 ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้ง9อย่าง ให้ได้พระสิริให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดไว้ในบัญชีแห่งชีวิตหนังสือแห่งชีวิตทุกท่านที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าพระเจ้าทรงให้ทุกคนฉะนั้นตอบแทนพระคุณพระเจ้าด้วยการประกาศข่าวประเสริฐให้คนรู้ทั่วโลกให้คนหลงกลับจิตคนทำผิดให้กลับใจทุกคนทั่วโลกนะคะ Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกเจ้าเอลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลกให้คนรู้ทั่วโลกนะคะวอลคาเซฮาลกาเซฮอโลโฟรกาเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน วอลคาเซฮาลกาเซโลโกเซ ในสุภาษิตบทที่17ข้อ22จิตใจที่เป็นสุขเป็นยาขนานเอกแต่วิญญาณที่ร้าวรานทำให้ใจกายห่อเหี่ยวฉะนั้นใจกายต้อง สดชื่นอยู่เรื่อยพี่น้องนะ อยู่ในพระวิญญาณอยู่เรื่อย Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทันที สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า ลูกรักพระเยซูยิ่งกว่าชีวา ทรงเมตตาล้างบาปข้าได้ชีวานิรันดร์ ด้วยพระโลหิตศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์ ล้างบาปนั้นให้ทุกท่านได้พ้นบึงไฟ ทุกโมงยามทรงติดตามคุ้มครองรักษา ทรงนำพาให้ฉันเข้ามาอยู่ใกล้ประทานฤทธิเดชให้ฉันตลอดไป ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกนี้เอ่ยฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อ ไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังรักถ่อมใจฟังตามไปให้สุขใจในชีวิตทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเรา จงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 ลาลาติยาซิโยปาราติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั้นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแฉกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองมาแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน กล่าวพยานหน่อยไม่เป็นอธิษฐาน3 วันบอกให้ทีวีมาออก สัมภาษณ์ไม่เป็นมั่งนะ3 วันจริงไงพี่น้องเมื่อวานช่อง 5มาสัมภาษณ์นะลูกไปโหมมาสัมภาษณ์ว่าได้ดีเด่นปีไหนปีไหนคนนั้นแหละไม่เป็นได้ผู้นำสตรีดีเด่นจังหวัดชุมพรรุ่นที่ 9 ปีพุทธศักราช 2535 แล้วโฆษก 35 ปีไม่เคยเก็บตังค์ <laughs> โฆษกให้ฟรีเฉพาะวัด <laughs> วัดแล้วก็ สถานที่ของอำเภอมั่งช่วยกาชาดนะ โฆษกให้ฟรีตลอด นะไม่รับตังค์ไม่หวังตังค์หวังถวายพระเกียรติพระเจ้าเมื่อวานพอโฆษกทางโลกเสร็จก็เพลงพระเจ้ามั่งสลับปรับเปลี่ยนทีนี้เขาติดใจเพลงนี้ที่ว่าจงภูมิใจเถิดได้เกิดเป็นคนลังส่วนนี้ยึดมั่นความดีมีธรรมนำส่องดวงใจนั่นแหละ แล้วเขาก็มา ถ่ายนะพี่น้องเขาฟังจนจบนะแล้วเขาก็มาถ่ายเขาบอกหาคนดีของแผ่นดินอยู่พอดี <laughs> ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ไม่เป็นแต่งเองและแต่งถวายในหลวงไง18เพลงและในหลวงตอบมาส่งขอบใจและมีหลักฐานนะเขาก็มาถ่ายที่บ้านอีกเขามาถ่ายไปว่าในหลวงตอบมาจริงๆงั้นมีหนังสือตอบมานั้นจากสำนักพระราชวังงั้นเขามาถ่ายที่เนี่ยพี่น้อง โอ้ขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลยไม่เคยเจอที่เกิดมาไม่เป็นบอกว่าก่อนตายพระบิดาขอให้ได้ออกทีวีเขามั่ง <laughs> เพราะไปไม่รอดแล้ว73 ขวบแล้ว อธิษฐานอยู่3 วันเองพี่น้องก็ได้จริงๆโอ้ขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลยแล้วลูกใบหอมที่ว่า ชาญชัยใบหอมมาพี่น้องไปกดดูนะ เป็น เทปเพลงของเขาหมดเลยนะ แล้วเขา ที่ช่อง5นั้นเขาก็เป็นบริษัทของเขาที่ว่าทำอยู่โอ้โหเขาสมัครเป็นลูกบุญธรรมแม่แม่ก็รับไป นะ นั่นแหละ เป็นลูกบุญธรรมแม่เป็นเรียบร้อยคนดีกับคนดีมาเจอกันก็บอก <laughs> รุ่นลูกชายพอดีเลยพี่น้องนะเขาก็รักเป็นแม่และกราบเท้าก่อน ลาไป แล้วพอลาไปเสร็จพอไปถึงหัวหินเขาก็ไปเจอคนดีอีกตามที่แม่เป็นอธิษฐานวางมือให้ก่อนไปไง เขาบอกเจอคนดีอีกแม่เขาโอ้โหหาข้าวหาน้ำให้ทานโอ้โหคนดีของแผ่นดินนี่เยอะจังเลยแม่ว่า เดี๋ยวเขาจะไปออกข่าวไงพอสัมภาษณ์เสร็จก็ออกข่าวไง พยายามเฟ้นหาทั่วประเทศไงพี่น้องเฟ้นหาคนดีทั่วประเทศ เอาขอบคุณพระเจ้าแล้วต่อไปแม่เป็นรู้จักใครที่ทำความดีแม่เป็นก็จะเอาเนี่ยช่อง5เนี้ยไปให้พูดต่อไปลูกอภิญญาพวกเรานี่นะมาบ้านแม่ ให้ลูกชายนะถ่ายทอด คนดีของแผ่นดินนี่ดีเจลูกโอคนหนึ่งแม่เป็นคัดไปแล้วแล้วแม่ป้า เมื่อวานที่ให้กระเป๋ามานะใบหนึ่งใบเรา200 บาทนั่นเนี่ยใบเล็กๆนั่นเนี่ยให้รางวัลนั่นแหละ เขาทำแจกทั่วพี่น้องไม่ใช่แจกแต่แม่เป็นแจกหลายวัดหลายที่ แจกผู้สูงอายุด้วย ขนาดอายุตั้ง 93 92 นะเท่าคุณแม่แม่เพนแล้วเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยความดีทำไปเถอะพี่น้องไม่มีใครเห็นแต่พระเจ้าเห็นเห็นไหมอธิษฐานอะไรก็สำเร็จขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สุภาษิตบทที่17ข้อ22 A heart that is joyful does good as a cure นะแปลว่ายาแก้ได้นะ But a spirit that is stricken make the bones dry ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่ใจที่ชอกช้ำกระดูกทำให้กระดูกแห้งเขาบอกว่าแม่เวลาโฆษกนี่หน้า อะไรนะ ออร่าขึ้นมาเลยพระเจ้าอยู่นี่นะ ออร่าขึ้นเลยแล้วเขาติดใจเขาก็ถ่ายนะมาถึงโดยไม่รู้จักกันมาก่อนเลยพี่น้องปรบมือถวายแก่พระเจ้า นะ ที่ไม่เป็นยอมรับเขาเป็นลูกอ่ะเพราะฝันว่าในหลวงนั่นนะมาในหลวงราชินีมาแล้วก็ยกลูกให้ บอกว่า ช่วยวางมือให้เด็กคนนี้ด้วย เป็นเด็กดีนะแม่เป็นถึงวางมือให้ไง ถึงเห็นว่าฝันดีแล้วก็รับเป็นลูกไง นึกออกไหมพี่น้องนั่นแหละถ้าฝันดีโอเค นะพระเจ้าให้นิมิตก่อนที่จะเจอใคร ขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างพี่น้องถ้าไม่มีพระเจ้าบอกไม่เป็นเนี่ยกำลังโฆษกอยู่ดีๆก็มาถึงถ่ายอยู่เลยเนาะถ่ายไม่เป็นบอกเอ้า มาจากไหนคะไม่เป็นต้องถามบอกช่อง5อ๋อเขาติดป้ายไงทีวีช่อง5ไงติดที่หน้าอกนี่นะเสร็จแล้วก็เขาก็ กับเครื่องกระจายเสียงอะไรเขาก็ไม่ได้เอามาเลยแม่เพ็ญตกใจเลยกลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม กลัวอย่างแรงพี่น้องกลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ <laughs> เขาบอกไม่ใช่แม่ลูกไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ลูกมาจากช่อง5จริงๆชื่อชาญชัยใบหอม หรือทิติพงษ์ใบหอมนั่นแหละนะของช่อง5นั่นแหละเสร็จแล้วก็มาถ่ายทอดคัดเลือกคนดีของแผ่นดินแล้วก็ มีแผ่นเสียงก็เปิดแผ่นเสียงคนดีของแผ่นดินให้ฟังไง แม่เพ็ญถึงโอ้ นะพอทีหลังเขามาถึงบ้านเลยมาสัมภาษณ์หลายเรื่องเพราะที่ได้รับโล่มาที่ได้อะไรมานั่นแหละขอบคุณพระเจ้าทุกเรื่องราวพี่น้องอยู่ในพระหัตถ์พระเจ้าหมดแม่เพ็ญจะฝากไว้ในพระหัตถ์พระเจ้าทำไปเถอะความดีอะ ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจชอกช้ำทำให้กระดูกแห้งจิตใจสลายฉะนั้นหน้าตาจะแจ่มเห็นไหม73ขวบแล้วเขาคิดว่า50เขาคิดว่า50ปีพี่น้อง นะถ่ายกับลูกชายลูกชายก็52มั้งเมื่อวานเนี่ยถามไหมก็เท่าๆกับลูกชายไม่เป็นนะลูกชายไม่เป็น50นั่น52แก่กว่าลูกชายไม่เป็น2ปี ก็ รู้สึกอัธยาศัยดี มีพระพรจากสวรรค์นั่นเองนะ สุภาษิตบทที่14ข้อ30 A calm heart is the life of the fleshly organism but jealousy อิจฉานะอย่าอิจฉากันนะ is rottenness to the bones เห็นไหมใจสงบเยือกเย็นนั้นเป็นชีวิตกับร่างกายแต่ความอิจฉาริษยากัดกร่อนกระดูกฉะนั้นเราอย่าอิจฉาใครบางคนไม่เป็นได้โล่เกียรติยศจากนายกรัฐมนตรีมาถมน้ำลายใส่แม่เพนเอาน้ำแข็งปาแม่เพนใส่หัว นะที่เขาอิจฉานะงูเห่ากัดตายแล้วพี่น้องแม่เพนไม่ต้องไปทำอะไรพระเจ้าทำให้เสร็จเห็นไหมการแก้แค้นเป็นหน้าที่ของพระเจ้าเห็นไหมคนที่จะมาปล้ำแม่เพนก็ตายภายใน5วันเห็นไหมพระเจ้า จัดการเองเพราะพระเจ้าอยู่ที่แม่เพนแล้วพระเจ้ารักแม่เพนแม่เพนยอมรับ เพราะใครมาทำร้ายปุ๊บเอ้ามีอันเป็นไปแล้วพอหันไปดูเอ้าเรียบร้อยแล้วงูเห่ากัดตายแล้ว โอ้ขอบคุณพระเจ้าแม่เพนไม่ได้แช่งนะเพียงแต่น้อยใจร้องไห้กับพระเจ้าแบบนั้นนะพี่น้องถ้าใครทำร้ายเรานะเราต้องมาร้องไห้กับพระเจ้าพี่น้อง มาร้องไห้แล้วอธิษฐานพระบิดาเพคะลูกมีเรื่องทุกข์ มีเรื่องกลุ้ม ขอทูลพระบิดาคนนี้คนนี้เป็นแบบนั้นขอพระบิดา ช่วยคุ้มครองลูกด้วยเถิด แล้วแต่พระบิดาจะทรงจัดการเขาขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนแบบนั้นแหละ ปรึกษาพระบิดาเลยพี่น้องเพราะเรามีพระบิดาเป็นพระเจ้านะพระบิดาจะจัดการเองเราไม่ต้องไปแช่งเราไม่ต้องไปฆ่าเขาเราไม่ต้องไปทำลายเขาเห็นไหมพระเจ้าทำลายเอง ทุกอย่างเป็นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ ใจสงบเย็นเป็นชีวิตสดชื่นเห็นไหมหน้าจะแจ่มอยู่เรื่อยเห็นไหมหน้าจะแจ่มใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสตั้งใจสนทนาเจรจาไพเราะสงเคราะห์เฟื้อขาดเหลือคอยดู หน้าจะแจ่มอยู่เรื่อย73ขวบแล้วเขาคิดว่า5ขวบตกใจหมดเมื่อวานเพื่อน สมัยรุ่นเดียวกันนะเพื่อนยังหน้าแก่กว่าแม่เพ็ญอีกเพราะเขาจิตใจข้างในนั้นเขาบอกว่าเขากลุ้มเดี๋ยวเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องงาน ของแม่เพ็ญเรื่องงานแม่เพ็ญก็ทำตามบายบายบืดบืดของแม่เพ็ญไป ใครเชิญก็ไปโฆษกช่วยโฆษกเสร็จก็กลับมาทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจานต้อนรับแขกนะนวดเอาวันนี้โฆษกเสร็จต้องรีบมานวดให้เขานะขอบคุณพระเจ้าที่ให้มีงานทำสุภาษิตบทที่15ข้อ13 A joyful heart has a good effect นะ effect แปลว่าเกิดผล on the countenance but because of the pain of the heart there is stricken spirit เห็นไหมอ่ะจิตใจที่เป็นสุขทำให้หน้าตาสดใสนี่คล้ายกับพระเจ้าให้ เรื่องหน้าตาสดใสต้องจิตใจดีจิตใจงามจิตใจบริสุทธิ์จะเห็นพระเจ้าจิตใจงามจะหน้าตาจะสด จิตใจเหี่ยวใจก็เหี่ยวพี่น้องพระเจ้าสอนวันนี้เราต้องจำจิตใจที่ร้าวรานทำให้ดวงวิญญาณแหลกสลาย ถ้าเครียดจัดโอ้สมองจะทะลุ ไม่เป็นต้องไม่เครียดอะไรวางใจในพระเจ้าตังไม่มีก็ไม่ผือขอพระเจ้าเอา <laughs> มี10 บาท20 บาทก็กินไปวันๆนะพี่น้องนะ ไม่ต้องกลุ้มอะไรเพ ไม่มีก็ไม่ต้องทานนะซื้อกล้วยมาหวีหนึ่ง20 บาทก็มานั่งทานกล้วย กินกล้วยกับข้าวไป ดูสมัยก่อนดิ เขา แต่สมัยคนโบราณนั้นพี่น้องกินข้าวกับกล้วยยังมีชีวิตรอดได้ นกในอากาศเห็นไหมพระเจ้าบอกว่ายังกินได้ นะกินอะไรก็ได้กินแต่ผลไม้ยังไม่ตายเลย ฉะนั้นอยู่ในพระเจ้าหมดพี่น้องเชื่อไม่เป็นนะจิตใจที่เป็นสุขหน้าตาออร่าสวยสดงดงามแต่ดวงจิตที่ร้าวรานแตกสลายทำให้วิญญาณแตกสลายฉะนั้นอย่าร้าวรานกันอย่าอิจฉากัน ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวตามพระองค์ทรงนำทุกวันหน้าตาก็ออร่าออกมาเขาเห็นพระเจ้าในตัวแม่เพ็ญเห็นไหมเขาหยุดเลยเขาบอกโอ้โหแม่เพ็ญพอเห็นแม่เพ็ญถึงต้องหยุดถ่ายเลยเลยแม่เพ็ญกำลังโฆษกนะสรรเสริญความดีที่ทุกคนได้มากระทำเป็นบุญเลิศล้ำ ทุกปีที่ชวนกันมานะ สืบสานมรดกไทยอันล้ำค่า ชนทั่วล่าต่างมารวมพลังหัวใจเดียวกันเห็นไหม เขาบอกเนี่ยเขาชอบรวมพลังหัวใจเดียวกันไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าอย่าแบ่งแยกเขาบอกตรงกันเลยจุดที่เขาหาคนดีของแผ่นดินโอ้โหตรงสเปคของเขาเขาบอกเขาพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าเชื่อไหมแม่ลูกฟานหาหมด ไม่ว่าศาสนาไหนขอให้เจอคนดีเขาอธิษฐานก่อนเดินทาง ไม่ว่าศาสนาไหนพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าขอให้เจอคนดีเจอแม่เพ็ญจริงๆวะ เขาไปหลายจังหวัดนะไปสงขลาแล้วมาแวะหลังสวนนิดนึงนะมาทำข่าวนั้น หาคนดีเสร็จแล้วก็ได้แม่เพ็ญคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไปที่หัวหินได้คนชื่ออะไรนะโยใช่คนชื่อโยที่หัวหินอีก แล้วแม่เพ็ญก็แนะนำน้องชายน้องชายแม่เพ็ญที่เป็นตำรวจอยู่หัวหินแล้วเขาก็จดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาสื่อกันเองพี่น้องฮะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เจอลูก ใบหอมนะ อ้าวเพลงสุภาษิตบทที่15ข้อ13ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีจิตใจที่โหดร้ายทำให้กระดูกแห้งจิตใจเป็นสุขสดใสให้เห็นแสงส่องแจ่มแจ้งจากใจไหลออกมาจิตใจร้าวรานทำให้วิญญาณแหลกสลายคนมากมายทุกระทมเดินก้มหน้า ดวงวิญญาณแหลกสลายเกินเยียวยาใจอิจฉาหน้าเหี่ยวย่นทุกคนเอ่ย <laughs> ฉะนั้นใจใหญ่อิจฉาถ้าใจอิจฉาหน้าจะเหี่ยวย่นนะย่นยุบยับไปหมดเลยพี่น้องดูที่หน้าคนที่อิจฉาหน้าจะยับนะฉะนั้นเราไม่อิจฉาหน้าไม่ยับนะคะ ถึงอายุมาก100 ปีก็หน้าไม่ยับเพราะเราไม่อิจฉาเพื่อนนะหวัดดี ต่อไปเพลงที่พระเจ้าให้อีก เมืองสวรรค์ไม่ต้องการแสงอาทิตย์เพราะแสงพระคริสต์มีแสงแรงเจิดจ้า เป็นแสงแห่งอัศจรรย์นั้นส่องลงมาจากพระบิดาส่องทั่วฟ้าแก่ทุกชีวี มีแม่น้ำแห่งชีวีที่ไหลผ่านใจกลางสวรรค์ให้ทุกคนนั้นเห็นกันแต่กลางคืนไม่มี มีแต่กลางวันในเมืองสวรรค์นี้เพราะได้มีแสงจากพระเจ้าเจิดจ้าทั่วฟ้าเอ่ยพอเพิ่งแต่งอาจจะไม่คล่องปากนะมีแสงจากพระเจ้าไม่ต้องการแสงจากดวงอาทิตย์ ต่อไปเพลงต่อไปที่พระเจ้าให้อีกเพลงหนึ่ง พระคริสต์ทรงนำทางสว่างจ้า เราจงมาเดินตามทางของพระเยซู ทุกเวลามาประกาศให้ทุกชาติได้รู้ ว่าพระเยซูผู้ทรงนำความสว่าง ใครเชื่อจะรอดปลอดภัยในโลกลา ขอพระบิดาทรงช่วยชี้นำทางให้ลูกทุกคนมาเดินทางสว่าง ซึ่งเป็นทางสู่สวรรค์เป็นนิรันดรอาเมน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  ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอการรับใช้ในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่าเพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นหวันใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันแต่บางคนไม่เชื่อหัวเราะกิ๊กกิ๊กไม่เป็นไรเราหัวเราะทีหลังดังกว่าเพราะเราเจอพระเจ้าแล้วกอดไว้แน่นพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะพี่น้องใครไม่เชื่อก็ไม่ผือพระเจ้าบอกให้ได้ประกาศทุกวัน ยกเสียงขึ้นเลยค่ะเอาพระเจ้ามาครอบครองบัลลังก์ชีวิตเราทุกคนนะคะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมดตามที่พระองค์ทรงนำทุกคนนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวเลยค่ะ คุณอารีและลูกจักริดเอามือขวาวางบนหัวเลยนะคะ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะพระกาสิโกตโกฟาในคำไฟแกเชียโซเชกระกาตโรฟาในคำไฟในเฟในกสิโกฟาและกตานังคิชินกสัน โซโกโฟระกาเซฮาละกาซีโรโกเซ ขอพระเจ้าทรงให้สงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปแก๊งที่ สัมสนทำเพศให้หมดไปแก๊งแต่งตัวโป๊ให้หมดไปแก๊งที่มาฟังเสียงจากโทรศัพท์นี่ให้หมดไปแก๊งที่งัดเงินจากโทรศัพท์ให้หมดไปโอ้พระบิดาช่วยด้วยเถิดเยอะแยะเหลือเกินตอนนี้ ขโจรขโมยนั่นนะถูกสับมือให้ทิ้งให้หมดให้พระเจ้าลงโทษได้หมดไปคะเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราเพคะโอ้พระบิดาช่วยด้วยเถิด รักษาคุณอารีให้เดินได้ให้ลูกจักริด สมองที่ว่าคั่งเลือดอยู่ขอให้หายไวๆเพคะเปลี่ยนเซนใหม่ให้เขาด้วยให้เขาสำนึกถึงพระคุณของพระเจ้ารับใช้พระเจ้าอย่างจริงใจจริงจังจดจ่อและก็แจกจ่ายแบ่งปันพระคำทั่วโลก โอ้พระบิดาช่วยเขาด้วยเถิดให้ ดวงตาเห็นธรรมของพระเจ้าด้วยเถิดทุกคน ตาทิพย์หูทิพย์ปากศักดิ์สิทธิ์ โอ้พระบิดาปะกาสิโฮโลฟาเนกฟาเนกเชลโกฟาเนกชีนกฟาเนกเซนังคเต ให้เดินทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ได้หยุดบาปทุกคนลาตะโกโฟกาเซขอพระเจ้าเทพระพรให้ลูกเจ้าเอลูกอภิญญาลูกจักริดลูกจงดี ลูกวรพรลูกน้อยลูกสุพิน น้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอบลูกดาวเรืองเวเชียงกระทายกฟานกาเฟเกเช ลูกใบหอมชันชัยใบหอมด้วยหรือที่ติพงใบหอมขอให้เดินทางปลอดภัยนะลูกไปนครนายกอีกไปทำข่าว ทั่วประเทศนั่นเองพี่น้องพระคาสกุโกฟอร์กฟอร์คิเชียวโกฟอร์กแซนกชีนกซีนกโซ ขอให้น้องหัดด้วยเมื่อกี้ออกรายการเขาอวยพรพี่เพนขอบคุณมากนะน้องหัด โลโกซี่ดีเจสถานีวิทยุ95ปากาเซโกโฟกาเซ และพี่น้องทุกท่านที่ฟังคลิปนี้และทุกคริสตจักรขอให้เป็นคริสตจักรฝ่ายวิญญาณกันหมด ให้เดินตามพระวิญญาณทรงนำอย่าเดินตามเนื้อหนังเดินตามเนื้อหนังให้พังทุกรายเดินตามเนื้อหนังก็ไม่เกิดผลเลยในแต่ละวันยังชีวิตเหมือนเดิมไม่เกิดผลขออะไรก็ไม่สำเร็จ ถ้าเดินตามเนื้อหนังขออะไรไม่สำเร็จพี่น้องแต่ถ้าเดินตามพระวิญญาณขออะไรก็พระเจ้าให้ ผู้ติดสนิทอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าจะให้ทุกเวลาเพราะพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระเจ้าทรงเห็นทุกการกระทำไม่ว่าดีหรือชั่ว ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมบังคมข้อลาต่อเช้าลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ่ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเพนนาเอ่ย ทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป ให้พ้นคำสาปทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ เป็นทางเดียวได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ทางสวรรค์ทางเดียวคือทางพระเยซู เรื่องโลกีทิ้งไปเป็นตัวเก่า อย่าเก็บเอาความชั่วร้ายให้ทิ้งไป ทำตามพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ ตัวเก่าทิ้งไปรับชีพใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลก ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ลาลาติยาสิโยฟาราติยาสิเรเซ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้ลักไม่ขี้จรลามกไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โดงไม่ด้านไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหว้รู้เคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะ 31,098 ข้อ พระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อล่าลุดอ่านแล้วต้องทำตามพี่น้อง ถ้าผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะอ๋อพรุ่งนี้อาจจะ7 โมงนะลูก เพราะว่ารีบไปโบสถ์กันนะ พระเจ้าอวยพรนะลูกสวัสดีจ้า